ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรีวิวพรมปูพื้นรถยนต์ของ Isuzu MU-X กันนะครับ ที่หลังจากเราติดตั้งแล้วด้านคนขับนะครับ แล้วก็เป็นด้านคนข้างคนขับครับ ลักษณะที่ติดตั้งนะครับ ก็จะเข้ารูปกับรถยนต์นะครับ ก็คือจะเป็นเฉพาะรุ่นนะครับ ตรงรุ่นครับ อันนี้เป็นที่ปิดเบาะแล้วก็ด้านแถวที่2นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ใส่ลงไปก็จะพอดีกับรถเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านคนขับนะครับ สวยเข้ารูปมีสไตล์นะครับ ก็คือทำความสะอาดง่ายนะครับ จะทำความสะอาดก็สามารถยกออกมานะครับ แล้วก็มาเช็ด หรือว่าล้างน้ำได้ครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ขอบคุณที่สนใจครับ ขอบคุณครับ